เดี๋ยวเดี๋ยว มันดิ้นปลานั่นนั่น ปลานั่นนั่น ปลาปลา โดนปลานั่นนั่น
ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วย
ตัวตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้สายหย่อนโดนสวายครับ
โดน
โหมายังไงนี่กินไส้เดือนกดคันเลย
ปลาปึง
ทีนาตัวที่สองแล้วครับ เอกไอปืนปืน ขึ้นปืนไว้เลย ผมว่ามีไซส์ โอ้โหเซตเบรกไว้ด้วยเล่นเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ต้องมองไป นะ อุ้ยสวายไซส์เดิมเลย ไซส์เดิมเลยเล่นครับสวาย นู่นไซส์ ก็ถือเล็บแล้วนะต้มฟิชออนนะครับผม พามาออกไม้นะครับนี่ มาถึงก็กินข้าวเลย
ป้าหยิบทิชชู่มาด้วยนะ
ชุ ชุ อะไรเต้าวิ่งรับ มาทีนี้ทานข้าวเช้ากันนะครับผม ข้าวเช้าแต่
ข้าวเช้าตอนบ่ายสาม
ตอนเย็น ไปรับลูกเสร็จก็เลยมาเช็คหมายกันนะครับผมเผื่อมีตัวอะไรให้ยิงนะครับผม ถ้าไม่มีตัวอะไรยิงก็ตกปลา ง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับผมหิวข้าวเช้าครับ ไม่ถ่ายให้ดูแล้วฮะ <laughs> ไม่ถ่ายให้ดูนะเนี่ย <laughs> ส้มตำไก่ย่าง ไปทานข้าวดีกว่า นะดาวอยากสักคำเหรอ
เต้านาร้อน นาร้อนเต้า
อ้ามเราค่อยไปดู มาอ้ามเร็ว เร็ว อืม อ่ะอ้าม
ขาผิด
อ่ะย้อนระวังเบ็ดด้วย หย่อนดีๆห้ามห้ามตีนะหย่อนเอา ระวังเรือเขาด้วย มา เสร็จเราก็ นี่ อันนี้ผมเอาเลเลอร์ตัวใหม่มา test ด้วยนะฮะ เลเลอร์ตัวใหม่สปรีนบูทเลดนะครับผม ราคาสามร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่ง มา เข้าหมายกัน
เอาปลาตอนปลาตอน
วัน <laughs> มันมันได้ได้ลูกเอง ปลาอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
ปลาหมูอ่ะ โอ้
ไอ้ป้า
ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาแปลกๆไว้อยู่นี่ <laughs> ปลาอะไรนี่
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะนี่
ถ่ายรูปก่อน
ปลาอะไรวะ ใครรู้บอกด้วยนะ
ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้นนะ
เออไม่รู้นี่นี่ ปลาอะไรวะ แปลกเนาะ ติดแม่น้ำเป็นอย่างนี้นะปลาแปลกเยอะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะปลาอะไร ปลาอะไรขยง ขยงหรือปลากด เอาครีมปลดเป็นไหม มันกินลึกไหม ไม่บ้า เอ้ย ลำบากต้องไปปลดให้แล้วปลาก็จะขึ้นจังหวะนี้แหละ <laughs> ไม่ได้ยิงดีกับเขาหรอก นั่นไง นั่นไง ปลาอะไรครับ
รู้กระโดดขึ้นน้ำเลยอ่ะ
โอ้โห ผมบอกแล้วมันจะมันจะขึ้นจังหวะผมหันหลังนี่แหละ ทุกครั้งเลย เป้านี่ไม่ขึ้นหรอก เออเอาเบ็ดขึ้นก่อน เรือมาก็เบ็ดขึ้น เฝ้าตั้งนานไม่ขึ้นหันหลังให้ปั๊บขึ้นปุ๊บ ไหนล่ะครีม เออต้องหาครีมปากแหลมหน่อย นี่มันครีมปากชื้อ
มันอยู่ข้างต่อมา
ว้ายหลุดแล้ว มันหลบน้ำแรงเนี่ย เอาเอา เอา มันหมาน
ปรากฏ
ปรากฏน้อย เออ
นี่ปลาหมู
เอา น้ำแข็งใส่สักหน่อย ไม่ได้
มันกระโดด
เดี๋ยวมันสิหนาว อุ้ยมันร้อนอุ้ยเบาแดง มันมัน ปลาเลย ปลาหางแดงเหรอ ปลาหางแดงปลาหางแดง บางทีทีทอดกรอบ ปลาหางเด้งปลาหางเด้ง เฮ้ยสามแต้มแล้วเว้ย
ป้าไม่ได้เท่าไหร่แล้ว
ยิงได้สามตัวเอง โอ้ปลาอะไรเนี่ย เออหมานใช่ไหม
ป้า
ฮะ
ปลาปลามาขึ้นใกล้ๆสองทีแล้วปลา
เออปลาอะไร
ป้าเมื่อกี้หนูจอนไปไกลๆถึงกินเลย
อืม
แต่แป๊บเดียวกินเลย ใช้หนูตึ๊ดๆสองคันหนูเอาขึ้นมาได้ใช่เลย
เลอ
ไหนขอดูหน่อยหนูได้กี่ตัวแล้ว
ได้คนละสองตัวกับแม่
เดี๋ยว
ให้นะใส่เหยื่อให้ให้แม่ใส่เหยื่อให้ไป
ให้ใส่เอียให้หน่อย
ระวังเบ็ดเกาะมือนะ อ่ะ ได้แล้วกับที่นา ว้าว ใสสวยใสสวย อ่ะเปลี่ยนสายเอ็นใหม่แล้วตกง่ายขึ้นเนี่ย สายเอ็นดีไม่ใช่ไปกว่าครึ่ง ไงจะปลดได้เนี่ยโอ้กินลึกอะ
ลืมวัด
กินแบบลึก
ปล่อยให้มันกินยาว
กินยาวกินยาว
ปล่อยให้มันกินยาว
ออกไงนี่
ไม่ไปไกลมันอยู่ข้างตอหม้อ
ลกน้ำไหล อุ้ย
อะไรอะไร
จะโดนมือสิ
ปล่อยมันกินลึกเลย
ชิบชิบ
ลึกเลยใช่ไหม
ก็ไม่ถือว่าลึกเดี๋ยวเดี๋ยว มันดิ้นปลานะนั่น ปลานะนั่น ปลาปลา โดนปลานะนั่น
ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วย
โดนไหม
ตัวตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้สายหย่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตึงนะ
เมื่อกี้มองทันไหม ปลาใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าหาไฟก่อน ไหนอะกะทินาโดนของใหญ่เดี๋ยวอย่าพึ่ง ป้าไอเลี้ยงไว้ก่อนอย่าพึ่งเดี๋ยวป้าหาไฟก่อน ไฟอยู่ไหนวะ กะทินา โดนโดนไอผิดคิวครับผม อัดจนผิดคิวแล้วสับเลยเอก
ไม่รู้คิด
ไหนไหนไหน
ยัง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 
โอ้นี่ไง ซับ
หนูจะไม่เป็นอะไร
ซับ
โอ้เดี๋ยวนะไม่มั่นใจพี่ต้อมขึ้นเลยถือว่าไม่โดน
ซับ เดี๋ยวเดี๋ยว โดนสวายครับ
โดน
โหมายังไงนี่กินไส้เดือนกดคันเลย
ปลาปึง
แบตแบตก็จะหมดถ่าย สามรอบแล้ว เอาโดนหรือไม่โดนนี่
เอาไม่โดนเหรอ
ไม่โดนเหรอ อ๋อไม่โดน
ฮะ
ปลาปลาปลาไม่โดน
ยังไว้ก่อนเด้ออย่าให้ใกล้ตอด้วย
อะไรวะไม่โดน
ถ้าหยุดฟังให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวม้วนสายก่อน
ทำไมปลาตัวนี้ยิงไม่โดนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่นัทจับกระบอกไว้ให้ป้า เดี๋ยวเปลี่ยนกระบอกใหม่ก่อน อะไรวะยิงปลาไม่โดน
ป้าหมุน
เอกรุ่น
เอ้ยป้าโดนโดน
พี่นัท ไม่โดน ไม่ต้องดึงจับไว้เฉยๆพี่นัทอย่าพึ่ง
แต่ว่าเฉยๆเหรอ
เออ
ไม่หัวเลย
สองร้อยปอนด์ ปัญหาโหด
ที่แรกไม่บอกเลย
ผิดคิว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไม่ได้รีบไม่ได้อันตราย ยิงเลยไม่โดนเมื่อกี้นี่
โดนไหม
โดนอยู่มั้ง
ไม่
มีเขาว่ามั้งด้วยนะ
มันมองไม่ค่อยเห็นนะมันมืดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว โดน
โดนไหม
โดนอยู่
โดนนะ
โดนโดนเต็มปะเออเต็มอยู่
เต็มนะ
โดนเต็มอยู่เข้ากลางตัวอยู่ โอ้โหดูดิ <laughs> สายเอ็นโหลดโคตรเหนียวเราทำงานละ กดคันเลยตอนแรกนึกว่าติดต่อหม้อ
ไม่
เออ
ไม่หนูรู้อยู่ตอนแรก เข้าใจว่าลูกเกี่ยวพอดูไปไม่ใช่แล้ววิ่งตอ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 ไปเลย
โอ้แล้วกด GoPro GoPro ก็ตัดด้วย เปลี่ยนแบตสามก้อนฮะ เฮ้ยกทินาวันนี้ได้ของใหญ่ครับผิดคิวครับ สวายไม่ใช่ตัวนี้เหรอที่พี่กิตยิง <laughs> ตอนมันขึ้นแวบแวบ ใช่ โอ้ยไม่อยากบอกว่าสายหน้าเล็กด้วยตัวนี้ อันนี้สายสิบสองปอนด์นะที่กทินาอัดอยู่นี่
โอ้
โอ้หา
โอ้ยปล่อยแขน
วิ่งหาไฟอยู่ มืดนะครับผม
น่าจะห้าโลป่ะ
ดู ไม่ถึง
สามโล
สองโล
ประมาณสองต่อแบต GoPro เราหมดครับชอบมาได้ของใหญ่วันแบตหมดอันนี้ดู
กินเบ็ดกันที่นา
เออดินกินเบ็ด
หนูเห็นมันเต้นๆก็วัดเลย
อ๋อตัวนี้ตัวนี้สายหน้ามันเป็นไอ เป็นลีดอยู่
ลีด
แต่เป็นเบ็ดไอจินุเบอร์สาม พี่นัทถอยออกสิลูก จะมานั่งใกล้กัน
ไม่เยอะ
ไซส์นะประมาณ
สองโลป่ะ
สองโลกว่าเดี๋ยวลองชั่งดู
เออ
โอเค
เก่งไหม
นี
ชมสิ
ถือปลาเลย่สิ
คะ
ถือปลาโชว์หน่อย
เดี๋ยวปรับโฟกัสก่อน
คือปลาชม
เดี๋ยว gripper gripper ไม่เอาบาดมือ
อ่ะเดี๋ยวไปเอา gripper ก่อนเดี๋ยวปลดก่อนปลดปลาก่อนเดี๋ยวเอา gripper ให้โอเค
แม่มันหนันไหม
อ๋อ
ดู
พี่ปลานั่งก่อนไปนึงนั่งลง
เข้ามุมปาก กินเหยื่อไส้เดือนเฉยเลย มาไงเนี่ย
เอา กดผิด
เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่เหรอ ดู
เบ็ดงัดแบบ
สายเอ็นสิบสองปอนด์นะเนี่ยสายเอ็นโหลดโคตรเหนียว ผิดคิวด้วยพี่นัทพี่นัทจะดึงทำไมลูกฮะ
เห็นมันกระชากไปตอนแรกติดตองหม้อหรือลูกดึง
อันนี้ซ้ำยกขึ้นมา
แต่ว่ามันตึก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 ไปเลยอะ
แม่จนลากแม่ แม่เราหนูจะปล่อยให้มันลากไปเลย
แม่ตี
ปล่อยกับที่นาไม่ได้แล้ว
สวายค่ะ
น่าจนกับที่นาไม่ได้แล้ว
พี่นัทพี่นัทเสียงดังลูก อ่ะ
โอ้โหอย่างแรงนะ
โอ้โห
เจ็ด
อ่ะแพทที่นา
อืม
นี่จะถ่ายให้ เอ๊ะ
โอ้แล้ว
ผิดคิวครับผิดคิวตกปลากดดีๆวันนี้เข้าหมานปลากดด้วยนะครับ หมานปลากดด้วยหมานสวายด้วยอันนี้ใช้มือถือถ่าย โปรแบตหมด
อันนี้ให้พี่ต้อมซ้ำให้
ไม่ค่อยจะ
เพราะว่า
ซ้ำยกขึ้นมา
สายสายมันเป็นสายเล็กมากเนาะสายเอ็นเล็กมาก
สายสิบสองปอนด์
สายสิบสอง
เรายังเล่นเป็นอยู่นะ <laughs> เสียดายจังหวะอัดนี่แบตหมด จะถ่ายจังหวะอัดก็ได้บ้างไม่ได้บ้างขาดขานเกินอ่ะเดี๋ยวชั่งกิโลให้เอ้ยเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้นะฮะ อ่ะชั่งน้ำหนักก่อน ชั่งเป็นไหม
น่าน่าจะทันตอนคุณคุณเอกซ้ำอยู่นะครับนี่ภาพ
เออ รถเจ็ด
คุณคุณเอก
รถเจ็ด รถเจ็ด
ระวังมันสะบัดใส่นะ
เอาวางลงวางลง
อันนี้ส่วนๆนะคะ
ระวังหนาม
รถเจ็ด ถ้ายินได้
มองเห็นปะ ส่วนๆ
ปลาใหญ่ๆอ่ะได้ไหม เดี๋ยวเราจะตกขึ้นมาให้ได้อีกเหมือนแม่อีก
ดีนะก็โปรโมท ใช่
เออเอา
เลยรอด
gripper ออกแล้วนะครับ
โอ้ยจิปเปอร์จิปเปอร์
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งก่อนนิ่งก่อน
มันร้อนอื้อ อื้อ
อันนี้ไม่ใช่สถิติปลาใหญ่นะสถิติปลาเล็ก
คือติปลาเล็กแต่ว่า
อยู่นิ่ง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 ถึง
กินเบ็ด
สองจุดห้า ไหม ประมาณ สองจุดสี่แปด นะครับผมไม่ถึง สองจุดห้า นะ
นี่นี่ นี่สองจุดห้า
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ
ถึงไหม
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
เออป้า หนูขอถ่ายรูปหน่อย
สองจุดห้า
ถึงหรือเปล่า
สองจุดห้า
เขาลุ้นให้ถึง สองจุดห้า ครับมันไม่นิ่งอะ
ป้า
เหมือน สองจุดสี่แปด ไม่ถึง สองจุดห้า แต่มันปัดเป็น สองจุดห้า สี่แปด มันก็ ศูนย์จุดศูนย์
อุ้ย
สอง เอาล่วงล่วง
นี่แรงมาก
โอเคมันหมานครับผิดคิวแจ๋ว
ป้า ป้าถ่ายรูปหนูหน่อย
เออเออเดี๋ยวป้าถ่ายให้ครับ
เดี๋ยวหนูใส่ gripper ด้วย
ไม่นี่ไม่นี่ไหม
แจ๋วนี่ครับนี่
อ่ะทำให้หน่อย
มันดิ้นแรงนะ
gripper
มันดิ้นแรงมาก
บาดเด้
แม่เป็นอะไร
ขยับมาอย่างนี้อย่าไปใกล้น้ำ อ่ะ
มันร้อนอึ้งด้วย
มันก็อยากถ่าย โอเคเอาละแจ๋ว
เอ้ยไทยไปด้วยไทยไปด้วย
อืม
ฝีมือเขาคนเดียว ส่งให้ไหนฮะ
โอ้ย
ฝีมือกับที่นาเนี่ยหมดเลย
โอ้
แม่ทำให้หนูหน่อยอ่ะ
ปลากดดูเล็กไปเลยฮะ
ปวดแขน
สายสิบสองปอนด์ งัดใหญ่เลยเขา แจ๋ว
ปิด
อาปิด อ๋อภูมิใจภูมิใจเลยกับที่นาดังปึ่งเลยงัดปลาไหล กับที่นาตัวที่สองแล้วครับ เอกไอปืนปืน ขึ้นปืนไว้เลย ผมว่ามีไซส์ โอ้โหเซตเบรกไว้ด้วยเล่นเหมือนเดิมนั่นแหละ เล่นเหมือนเดิม โอ้โห ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มันอย่างนี้ เบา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 เดี๋ยวสายขาดเลย โอ้โหวิ่ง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  สองหน้าไม่เห็นเลย
มาแล้วมันยังมาอยู่คน
นี่ฮะกตินาตัวที่สองแล้วนะฮะ ลอกลั่นคันโกง <laughs> ผิดคิวอีกแล้ว ปลาอะไรแค่นั้นเอง ยังยังยังมองไม่เห็นตัวเลยครับ ยังไม่ขึ้นน้ำนะฮะ แต่โกโปรแล้วเหลือเปล่าวะเนี่ย
ป้าหนูไปหยองหนูเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเล่นพี่นัทไม่ต้องมองกันลูก นะ อุ้ยสวายไซส์เดิมเลย ไซส์เดิมเลยเล่นครับสวาย นู่นไซส์เดิมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องล้างมากไม่ต้องล้างมาก อุ้ยแบต GoPro แล้วหมด ใจเย็นใจเย็นแต่เอก ปลาขึ้นผิวแล้วปลาขึ้นผิวแล้ว
ไปไหนไหม
ตึงสายแล้ว
ไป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 เอาบุญ
สว่างสว่าง เดี๋ยวนะเอก ขึ้นยาง ให้นายเอกเป็นพระเอก
ปลาหมาของแม่อีกแล้ว
ใจเย็นใจเย็นนี่ <laughs> เขาผิดคิวตัวที่สองเลยฮะมาตอนเย็นหกโมงก็ตัวนึงแล้ว อะไรอะไร อ่า นายเอกซ้อมแล้ว นี่สวยเลยนี่
มาถ่ายไม่ส่งปืนให้หน่อย
เดี๋ยวให้นายเอก ใช้น้ำไม้ เดี๋ยวต้องพี่นัทถอยลูกถอยให้นายเอกซ้ำเนียนๆลูก อ่ะต่อไปให้นายเอก มองเห็นไหมฮะ
โดน
โดน แจ๋ว
มาให้เราช่วยไหม
โดน
ไม่ต้องลูกไม่ต้อง
โอ้ยจะไปจะช่วยครับ
พี่นัทพี่นัทพี่นัท
ทะลุไหมฮะดูหน่อย
ไม่ช่วยเรา
โดนไหม
ทะลุทะลุทะลุค่ะ
ทำไมสายหย่อนนะครับ
ผมกลัวโทรศัพท์ตก โอ้เข้าเต็มเลยเข้าท้องเลย
ทำไมมันดึงมันบล็อก
เข้าเข้าเข้า
นั่นไงนั่นไงเลือดออกโอเค
เข้า ทีน่าจะเอาเอาลงมาหย่อน ไม่เอาลูก
ไม่ต้องไม่ถือถ่ายไว้ให้
ไม่
ฮะ
เดี๋ยวดึงไม่ไหว
ไปช่วย
เอกดูไม่
ผม แตะแตะหน้าจอให้มันปรับโฟกัสหน่อยนะ โอ้ตัวนี้ตัวนี้น่าจะ
ใหญ่กว่าครับ
ตัวนี้เล็กกว่า
น่าจะเล็กกว่าครับ
ตัวนี้เล็กกว่า
ระวังหลุดมือนะโทรศัพท์ผมยิ่งลื่นลื่น
จะใส่จะใส่ไฟเดียว
ทีน่าหลีกทางหน่อยลูก
พี่นัทถอยสิลูกถอยสิลูก สวายเล็กครับ มันเข้าไปกินแล้ว กินถูกคันด้วยนะ ถ้ากินคันพวก
หมูตี ปึ๊บ
ถ้าการกินคันที่สายหน้าเป็นเอ็นนี่โหเสียวอันนี้ สายหน้ายังเป็นอันนี้เลย
โอ้แม่นมากเลยครับเอกซ้ำ
นี่ครับ
ที่สอง
แต้มสองอุ้ยเล็กกว่าตัวแรกเยอะ
เข้าตรงไหนซ้ำ
เข้าท้องไส้แตก
เข้าท้องโอ้ย
ยิงไส้แตกอีกแล้ว
ยิงเข้านี้ดูดู
ดูเบ็ด
ดูเบ็ด ดูเบ็ดกิน เออไม่หลุดหรอกล็อกเลย
สบายเหรอทำไมหน้าแปลกๆ
มัน
อันนี้ออกเป็นสายยูผสมนะเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ครับผสมเฮ้ย
มีหนวดด้วยปลาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่สวายนะเนี่ย
ไม่ใช่
ปลาอะไรวะ
ไม่ใช่
ปลาอะไรมีหนวดสวายมีหนวดปลาสายยู
เฮ้ย
อะไรคือสายยู
ปลามรกตนะฮะปลาผสม
ฮะ
งอ
ครับ
ป้าป่วย
เขากินไหมเนี่ย
ป้าป่วย
โอ้ยปลาป่วยอ่ะ
<laughs> ปลาป่วย
พี่นัท
พูดไปทั่ว
นิสัยไม่ดีเราพูดไปทั่วแล้วนี่
เออพูดไปทั่วเลยไม่เอา
ดูดู
มีหนวดนะครับปลาตัวนี้
อันนี้ไอ้สายหน้านี่เป็น พี อี หนึ่งนะเบ็ดเบ็ดจินุเบอร์สาม
แม่เอ้ย
สาย เอ็น นี่สิบสองปอนด์สาย
โอ้ปวดแขน
เอ็นโหลดโคตรเหนียวดูดูดูคนนี้สั่น
ปวดแขน
โอ้โห
กะทินาสั่น
ดูหน้าครับ
ตัวที่ไม่ไม่ใช่แต่ปวดแขน
เออ
หน้าบานยิ่งกว่ากระด้งอีกตอนนี้
เออสองแต้มอ่ะ
แล้วมีแต่ไซส์
สายยูเหรอเขาเรียกสายยูเหรอดู
อ่าโอเคครับ
เออขอบคุณครับ แบตโกโปรเราหมด เด็กคว้ามือถือมาถ่าย ไม่งั้นไม่ได้ช็อตเลย เด้อหมันหวาน
ปลาสายยู
อะไรคือสายอยู่
ปลามรกต
ไม่เข้าใจ
เหรอ
น่าจะใช่นะ
ทำไมสวยจัง
เดี๋ยว
ไปไหนด้วย
เดี๋ยวไอ้นี่ครับผมเดี๋ยวไอ้
ชั่งน้ำหนัก
ชั่งน้ำหนักโอเคครับ
แต่มันไม่กระตุกนะ น่าจะหลุดแล้ว
เดี๋ยว
น่าจะเป็นผู้ปลาสวายพูดอะไรแบบเนี้ย น่าจะขึ้นไม่ได้
เป็นไงนะ
พี่น้ำไม่เสียงดังเลย โอเคเดี๋ยว
เกาะไทยมา
เอ้ยไหนล่ะ
กลัวเบรกไทยนาน
เอาอย่าไปเล่น
ไม่ไม่ไม่ใช่ไอ้นี่เอ็นเรานะเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่เอ็นเรานะ เอ็นใคร
เรานี่แหละ
ใช่เหรอทำไม
น่าจะอีกคันนึง นี่ไง มัดหางมาเลย ไม่ใช่เอ็นใช่เอ็นเรานี่แหละ
เหม็นจังเลย
พี่นัทพี่นัท
พี่นัทขยับไปลูกไปนั่งตรงโน้นไปไปนั่งตรงโน้นเลยนะ
ไปนู่นไปไม่ต้องมาพูดเสียง ถ่ายงานลูก
อันนี้ดีนะ อีกที่สามโอ้แต่สวย ผิวมันสวย ใสอยู่
ต้องเอาเราขึ้นมาก่อน
อ่ะ ตาก็ไม่เคย
ไม่เคย
รู้จักเหมือนกัน
ไม่รู้จักเหมือนกัน
ดู
อ่ะใคร
เดี๋ยวพี่คิดว่าจะเข้ามาจากนี่นะ
เหรอคะ
ครับ
โอ้โหดู
ไม่คิดเหมือนกัน
แม่บ้านครับ
โลกว่าๆคิดว่าประมาณโลกว่า
ตอนนี้สองทุ่มครึ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่จะสามแล้วเหรอป้า
เออจะสามทุ่ม
สามทุ่มห้านาที
ได้ตอนหกโมงเย็นตัวหนึ่งสวายอันนี้หันข้างนี้ สีแปลกๆป้าก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ไม่เพิ่งเคยเห็น
ผิดคิว
ปลามรกตภาคกลางเขาเรียกปลามรกตครับ
ภาคกลางเรียกปลามรกต
อ๋อเมื่อกี้กล้องตัดไปโอเค
เป็นปลาผสม ระหว่างภาษาสวายผสมนะ
โอเค
สวายผสมกับปลาบึก
ครับ
สวายผสม
ไม่ใช่มั้ยเขาจะทำจำไม่ผิดนะนานละ
หน้าแปลกๆเนาะ
เออ
หน้าเหมือนคนตกนะ
<laughs>
ทำได้เลย
กล้องสั่นไหน
ไม่คุยกับเอกราชแล้วอ่ะ
กล้องสั่นหน่อยนะครับผม พอดีไม่ได้ใช้ GoPro ใช้มือถือ เดี๋ยวชั่งน้ำหนัก
จะได้รู้
อ่ะผมเดี๋ยวหน่วยเป็นกิโล
ว่าทำอะไร
อ่ะ อันนี้ศูนย์ศูนย์นะ น่าจะโลกว่าเนี่ยมั้ง
ใช่หนูว่าน่าจะโลกว่า
อ่ะ เดี๋ยวกดนะฮะ
โลสอง
เนี่ยโอเค
ประมาณโลสอง
หนึ่งจุดสองหกกิโลนะครับ กับสายยูตัวแรกในชีวิต ใช่ไม่ใช่ยังไงก็คอมเมนต์แล้วกันนะฮะ <laughs> ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ของกะทินา
มันเป็นปลาแม่น้ำมูลฮะ
ปลามรกต
ปลามรกต
นี่ ข้อมูลจากวิกิพีเดียนะครับ ถ้าไม่ถูกก็โทษนั่นเองฮะ
มี
ปลามรกตนะฮะตัวนี้
เออ
ปลามรกตกลางๆความคิดของผมนะ
หมานครับแม่บ้านครับ เกี่ยวเหยื่อเองตกเองนะครับ อัดเองด้วย แจ๋ว
ปลามรกตนี้จะกินดินนะ
เกือบถ่าย เกือบถ่ายช็อตอัด
อ๋อเหรอ
ครับผมจะกินตามตอหม้อกินดิน
ไม่ทันครับเพราะว่าแบต GoPro ผมหมดวันนี้
อ๋อ
โอเค
ครับผม
อันนี้อันนี้ตีตรงนี้
ครับ ลุยกันต่อครับ
ใช่
เอาปลาไปเก็บ
โอเค
ไป
รู้ไหมทำไมถึงรู้ถึงว่ากินดิน
ทำไม
เนี่ยลูกดอกมีแต่ดิน
ไปดูเหยื่อหนูยังใช้ได้
โอ้ย
พี่นัทพี่นัทถอยถอย
อยู่
ว่าจริงเลยคุณเอกราชนี่
หน่อยลูก
ไปดูเหยื่อยังใช้ได้อยู่เด้อ
ครับ
ยังใช้ได้อยู่ ไปดูรถเป็นสว่าง
จะหมานเกินไปแล้วผิดคิวสองตัวเลย
อะไรคะ เดี๋ยวเขาตกอยู่
โอ้สมเขาอยากอยู่ดึกเออมีอะไรโดนใจพวกคุณนะ สบาย
แต่ว่า
แล้วชุดเบ็ดเล็กด้วยนะ ที่กิน
ใช่
กินเหยื่อไส้เดือน
อันนี้ อันนี้สิบกว่าตัวปรากฏเพิ่งได้สิบกว่าตัว
อืม
ใช่ไหมพี่
ประมาณสิบตัว
อ๋อ นายเอกจะได้กินสายยูแล้ววันนี้
ไม่ให้
<laughs>
ไม่ให้สักตัว
เดี๋ยวก็
ว่าหนูไม่สวย
ชำแหละ เออ เดี๋ยวก็ชำแหละแบ่งกันนะ เจ๋วไปลุยกันต่อ
ใช่เดี๋ยวได้
เดี๋ยวแม่ดูให้ในรถ
นี่ฮะผลพวงของการได้ปลาสองตัวครับ ตอนแรกจะกลับกันทุ่มสองทุ่มฮะ นี่ฮะสั่งข้าวแก๊ปมากินครับผม
อยู่บ้านดีๆไม่ชอบเลยสิ
อืม
นี่กะเพรานะครับ
แล้วเอ๋มานั่งทำไมไม่รู้
อืม
เอ๋ก็งงเหมือนกัน
พี่เสียอะไรอ่ะ
นี่คุณกัตตินา
เสียห้าห้าสองคันเลย
กินยำนะครับมืดหน่อยนะครับผมเพราะว่า ใช้โทรศัพท์ถ่ายแบตโกโปรหมดแล้ว
เดี๋ยวเราทำก่อน
ส่วนผมก็ กะเพราเหมือนกันนะครับผมอ่ะเซฟแบตไว้ถ่ายงานต่อดีกว่าฮะโอเคครับทานข้าวกันครับ อร่อยไหมครับนี่ก็ได้ นี่ก็เก็บเบ็ดแล้วนะดึกแล้วฮะตอนแรกว่าจะอยู่ ทุ่มสองทุ่มฮะ นี่ก็ทยอยเก็บของขึ้นรถแล้วนะครับผม ผลงานร่วมของเรานะครับผมกับที่นาทำแฮตทริกนะครับสวายหนึ่งตัวกับไซยูหนึ่งตัว นี่เอาตัวน้อย เดี๋ยวเอาไอ้ปลานี้ไปทำกินเอก บอบอไปนี่แบ่งกันคนละตัวจบ
ไม่เอาไม่เอา
เอาไม่เอา
เอาให้แม่ปลามาเอาปลากดมา
ไม่ไม่ไม่เอาตัวนี้หน่อย
ไม่เอา เอาปลากดมา
นี่นี่เอาตัวนี้ไปจบ
ไม่เอาไม่มีใครกิน
มี
เอาปลากดมาไม่เอา
ไม่มียังไง
เอาไปเอาให้แม่ไปขายนั่นทำขายกับข้าวขาย
ไม่ไม่ เอาสวายอย่างเดียวพอ
ไม่เอาเอาปลากดมา
นี่แย่งกันไม่เอาปลาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวใส่ถุงให้ ไปเดี๋ยวขอลาไปคลิปนี้ครับพี่นาไปแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปลาตัวนี้ปลา ปลาตัวนี้ของใครอ่ะ
สวัสดีครับ